สวัสดีครับนักเรียน เรามาเจอกับภาษาอังกฤษของม สอง Unit ที่สองนะครับ เป็นหนังสือ Mega Goal นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตาม unit ต่อๆไปเพื่อจะได้ตามได้ทันนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ บอกให้เพื่อนๆช่วยติดตามจะทำให้ผลงานอันนี้มีประโยชน์กับนักเรียนจำนวนมากขึ้นนะครับ นักเรียนอย่าลืมบอกให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยนะครับ แนะนำเพื่อนด้วยครับ ขอบคุณมากๆ เราจะมาเริ่ม Mega Goal ของม สอง Unit ที่สองนะครับ Mega Goal สอง Unit สอง Action นะครับ Action คือปฏิบัตินะครับ ก็คือสั่งให้ทำเหมือนเหมือนเหมือนผู้กำกับหนังก็สั่ง Action นะครับ ก็คือให้แสดงตามนั้นเลยนะครับ เรามาดูว่าเนื้อหาข้างในเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนผู้กำกับก็สั่งนะครับ Listen and discuss. What do you think the film is about? นะครับ คุณคิดว่าหนังเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ What is happening? มีอะไรกำลังเกิดขึ้น เรามาดูครับเขาแสดงอะไรกันอยู่นะครับ ลองฟังก่อนนะครับ
one. Listen and discuss.
Let's do it again. Kim, what are you doing? Hold her arms tight. That's great. Yeah, like that. No, that's wrong, Lee. You're feeding the fish. Get into the fight. Don't look around, Yao. Get over the wall. May, you're doing fine. Excellent.
The soup smells good, but it tastes terrible.
I love pizza.
Why are you running away? Come back and fight.
Stop! You're hurting me.
นะครับ
Help! He's taking her away.
นะครับ บทสนทนานี้ก็คือเป็นการเกิดขึ้นในกองถ่ายนะครับ ในกองถ่าย เรามาดูหน้าต่อไปมีไหมครับ ต้องดูต่อนะครับ คนนี้ต้องเป็นผู้กำกับแน่นอนนะครับ เป็น director แน่นอน ต่อครับ Quick check นะครับ Five words to express approval and dis หาคำซึ่งบอกว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็ B match the part of the sentence เอามารวมกันครับ เรามาดูครับ The actor at the food stand food stand ก็คือตรงที่มีอาหารนะครับ อันนี้ดีกับไม่ดีนะครับ ดีพูดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ดีก็พูดอย่างนี้แสดงไม่ถูกใจผู้กำกับ The The actor at the food stand ข้อ E ครับ isn't enjoy the food ไม่ชอบไม่ไม่ชอบอาหารนะครับ The the director ผู้กำกับครับเป็นไง is talking to the to the actress นะครับกำลังคุยกับผู้แสดงอยู่ครับ The man near the pond ที่อยู่ข้างสระครับข้อ D is feeding the fish กำลังให้อาหารปลาครับ The bad man นะคนตัวโกงอะครับ is holding the girl กำลังล็อกคอผู้หญิงอยู่ใช่ไหม The old woman ผู้หญิงครับทำอะไรครับ is shouting for help กำลังตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ อันนี้เป็นงานกลุ่มครับ ลองฟังดูนะครับ
Two. Pair work. A.
What is the cook doing?
He's making soup.
Is the bad guy taking the girl away?
Yes, he is.
B.
What's wrong in the picture?
Well, the old woman in the film has a cell phone.
นะครับ เป็นงานกลุ่มนะครับ งานคู่ครับ งานคู่ งานสองคน Ask and answer about the people on the movie set ในเป็นการถามตอบเกี่ยวกับคนที่อยู่ในในหนังที่กำลังจัดฉากอยู่นะครับ What is the cook doing? Cook กำลังทำอะไรครับ Making soup กำลังทำซุปครับ Is the bad guy bad guy ก็คือตัวโกงครับ Taking the girl away? Yes, he is. จะพาผู้หญิงไปไหนหรือเปล่า พาครับกำลังล็อกคออยู่ใช่ไหม The movie take place in the in the past เป็นอดีตครับ Many years ago หลายปีมาแล้ว with a partner กับเพื่อนเราครับ Find the thing that are wrong in the picture หาว่ามันมีอะไรผิดพลาดในรูปครับ What's wrong in the picture? มีอะไรผิดไหมครับ เขาบอก Well, the old woman in the film has a cell phone. ผู้หญิงแก่ครับ แต่ปรากฏว่าถือโทรศัพท์มือถืออยู่ครับ อันนี้ก็ไม่ ก็ขัดแย้งกับปัจจุบันนะครับ ต่อนะครับ นี่เป็นคำตอบครับ นี่เป็นสิ่งที่ผิดพลาดครับ The bad man is wearing a digital watch ใส่นาฬิกาดิจิตอลครับ The young woman is wearing sneakers นะครับผู้หญิงสาวใส่ sneaker ก็คือรองเท้าวิ่ง <laughs> The actor at the food stand is eating soup with a fork กำลังกินซุปด้วยส้อมครับ One of the actor is wearing boxing glove ใส่ ใส่นวมฮะนวมชกมวยครับ The woman is reading a fashion magazine กำลังอ่านหนังสือแฟชั่นอยู่ครับ The kids are wearing modern western clothes ใส่เสื้อผ้าทันสมัยของชาวตะวันตกเขานะครับ เป็นเสื้อผ้าที่ทันสมัยครับ There is a packet of fish food lying next to the fish pond นะครับ มีกล่องใส่อาหารปลาวางอยู่ข้างๆ <coughs> สระสระน้ำที่เลี้ยงปลา ดูครับ present progressive ครับ present progressive ก็คือเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ present progressive จะมีประธานตามด้วย verb to be ตามด้วย verb เติม ing นะครับ verb ช่องหนึ่งเติม ing นะครับ อันนี้เป็นการถามคำถามโดยใช้ what ครับ What are you doing now? คุณกำลังทำอะไรเหรอ นี่เป็นประโยคคำถามนะครับ What is he doing now? เลือกใช้ verb to be ให้เหมาะสมด้วยนะครับ นี่ตอบรับครับ ประโยคบอกเล่า I am I am ใช้ am นะ I am working I am not working นี่เป็นประโยคบอกเล่า อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ They are working. They are not working. He is working. He isn't working นะครับ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธนะครับ อันนี้เป็นการตอบรับครับ ให้เป็นประโยคคำถามแบบ yes no ครับ Am I acting? ฉันกำลังแสดงอยู่หรือเปล่า Yes, I am. No, I'm not นี่เป็นเป็นปฏิเสธนี่เป็นตอบรับ Are we acting? Yes, we are. No, we aren't นะครับ Are they acting? Yes, they are. No, they aren't นะครับ ก็เลือกให้ถูกนะครับ ประธาน verb to be ที่เหมาะสมนะครับ นี่เป็นปฏิเสธก็ not ตามหลัง <coughs> เขาบอกว่า we don't usually use the present progressive with verb like the following คำกริยาต่อไปนี้เขาไม่ใช้ present progressive ก็คือไม่ใช้ verb to be และตามด้วย verb เติม ing นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกริยาเกี่ยวกับความรู้สึกนะครับ การรับรสอะไรต่างๆ ได้แก่คำว่า like love want smell taste hear นะครับ like แปลว่าชอบ love แปลว่ารัก want ต้องการ smell ได้กลิ่นนะครับ taste ได้รส hear ได้ยินนะครับ เกี่ยวกับการรับรู้หมดเลยนะครับ เขาจะไม่ใช้ present progressive จะจะใช้ present simple ก็บอกความเป็นกำลังกำลังรู้สึกอยู่ได้นะครับ อย่างเช่น I like rose สมมติว่าฉันชอบดอกกุหลาบนะ ก็บอกว่าชอบก็คือปัจจุบันนี้กำลังชอบอยู่นะครับ I like martial arts movie. I, I like martial arts movie ฉันชอบหนังสมัยเก่า I don't hear anything ฉัน I don't hear anything ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ We can also use the present progressive for some action in the future. เราสามารถใช้ present progressive ก็คือ verb to be ตาม verb เติม ing เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ในอนาคตได้นะครับ แปลว่าเหตุการณ์นั้นกำลังจะจะเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นแน่ๆก็ใช้ได้ What are you doing tomorrow? พรุ่งนี้คุณจะทำอะไรเหรอ I'm going to the beach ฉันจะไปชายทะเลนะครับ ใช้มันไม่ได้แปลว่ากำลังไป แต่แปลว่าจะไปนะครับ เป็นเหตุการณ์ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นแต่คงวางแผนไว้แล้วนะครับ โอเคนะ นี่ grammar ครับ present progressive ครับกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันครับ <coughs> Complete the conversation use the present progressive or present simple นะครับ of the verb in the parenthesis ระวังเรื่อง present simple กับ present con นะครับ เอามาใช้ ข้อหนึ่งครับ Excuse me, what is happening? มีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่อยู่แล้ว They are making a movie พวกเขากำลังทำหนังกันอยู่ What kind of movie is it? หนังเกี่ยวกับอะไร It's a thriller. Thriller หนังเกี่ยวกับเรื่องอการต่อสู้นะครับ Oh, I love thriller. ฉันชอบหนังต่อสู้นะ Eric McBride is the director เป็นเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ เป็นผู้กำกับ That's him over there. ใช่ He is talking นะครับ to Tanya กำลังคุยกับ Tanya Novak และ actress นะครับ Who is that good looking guy over there? ใครนะคนหล่อๆใคร He is wearing a raincoat กำลังใส่เสื้อกันฝนอยู่ Oh, that's Adam ชื่อ Adam ไง Adam Scott. He usually เห็น usually นะครับ usually ก็จะใช้กับ present simple นะครับ play เติม s เพราะเป็น he นะครับ A smart detective detective ก็คือคนที่คอยหานะครับ คนที่คอยเป็นนักสืบครับ นักสืบ In this scene he hears the girl scream เขาได้ยินผู้หญิงร้อง and come to her rescue มาช่วยครับ Oh, look ดูสิ ดูสิ พวกเขา are starting to film กำลังเริ่มถ่ายหนังละ Look at the picture and answer the question. ดูตามรูปแล้วตอบคำถามครับ Where are they filming? กำลังถ่ายอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ถ่ายที่ไหน They are filming on a movie set. กำลังอยู่ที่ฉากครับ What is the makeup person doing? Makeup person ก็คือพนักนักตกแต่งนะครับ Makeup artist นะครับกำลังทำอะไรครับ He is putting makeup on the actress กำลังใส่แป้งให้นะครับ What is the crew painting? พวกลูกลูกเรือกำลังทาสีอะไร They are painting the building กำลังวาดสีตึกอยู่นะครับ What are the men carrying? กำลังถืออะไร Carrying lights หลอดไฟครับ What game are the people on the street playing? กำลังเล่นอะไรกันอยู่ เล่นบาสเกตบอลนะครับ Who is the director talking to? กำลังคุยกับใคร He is talking to the camera operator. ผู้กำกับกล้องครับ How many dogs? มีหมากี่ตัวครับ Is the woman walking? ผู้หญิงคนนี้กำลังจูงหมากี่ตัว Two dogs หมาสองตัวนะครับ What is the guitar player doing? นักเล่นกีตาร์กำลังทำอะไรครับ Playing the guitar for the couple นะกำลังเล่นกีตาร์นะครับ มาดู listening ครับ ฟังครับ
Four. Listening. Look at the picture above again. Listen and match with the person. Write the correct sentence numbers. One,
Please stand still. You're moving. I want you to look great.
Two,
You're not filming the main actors in the right way. Put the camera closer to them.
Three,
I'm enjoying this. I love that song.
Four.
What kind of movie are they making?
Five.
Good shot! That's two points. You're shooting really well today.
Six.
Stop! You're pulling me.
เขาบอก look at the picture above นะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง listen and match the person, write the correct sentence number นะครับ ฟังดูว่าเขาพูดกับใครนะครับ เป็นใครเป็นคนพูด พูดกับใคร เสร็จแล้วก็ใส่ตัวเลขครับ สี่นะครับ ห้า สอง หก หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สามครับ ก็เรียงกันไปนะครับ ลองย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าเขาพูดกับคนพวกนี้นะครับ Pronunciation ครับ เรื่องเสียงครับ ลองออก ลองฟังดูนะครับ
Five. Pronunciation. Listen. Note the difference in the two sounds. Then practice.
He. Eat. Read. Sleep. He likes to sleep on the beach.
It. This. Listen. Sit. This is Bill's car.
ความจริงแล้วก็คือเสียง e กับเสียง e นั่นเองนะครับ เสียง e ก็สระ e สระเสียงยาวนะครับ e ก็เสียงเหมือนสระ e ของเรา เรามีในภาษาไทยนะครับ ต่อนะครับ Conversation ลองฟังดูครับ
Six. Conversation.
So, May, how's the new movie going?
It's going very well.
Tell me about it.
Well, it's a kung fu movie called The Lotus Flower. We're filming the studio scenes here in Hong Kong and the rest in locations all over China.
Are you using a stunt woman for the fight scenes?
No, I'm doing the stunts all by myself.
Are you having any trouble with them?
Not at all. I'm trained in martial arts, but my co-star, Chen Ling, is still learning some moves.
What's it like working with Chen? He's getting a lot of attention in the press right now.
He's a great actor and a really nice guy.
Are you planning a sequel?
Yes, if this film is a success. Wish us luck.
นะครับ เป็นการสนทนากันระหว่างเมชางกับ reporter reporter ก็คือผู้สื่อข่าวนะครับ ก็นั่งสัมภาษณ์กันนะครับ เรื่องหนังที่แสดงนะครับ ต่อนะครับ เกี่ยวกับการสนทนาครับ What kind of movie is May May making? กำลังทำหนังเรื่องอะไรครับ Making กังฟูหนังกังฟูนะครับ What are they making the movie? Where ครับ ที่ไหน In studio กับในในฮ่องกงกับที่จีนนะครับ Is May using a stunt woman? ใช้ stunt woman ไหมไม่ใช้ครับ Who is May co-star? เป็นดาราที่มาร่วมด้วยครับ เชงลิงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ข้อ ห้า What is he like เขาเป็นยังไงบ้าง Great actor, really nice guy นะครับ น่ารัก Are they planning a sequel? เขาวางแผนยังไงกันต่อหรือเปล่า Yes นะครับ ถ้าเกิดว่าหนังมาประสบความสำเร็จก็อาจจะมีการสร้างต่อครับ Role play with a partner. Imagine you are a reporter. สมมติว่าเราเป็นผู้สื่อข่าวนะครับ Interviewing ไปสัมภาษณ์เมชางนะครับ เสร็จแล้วก็มาสลับกัน About you นะครับ Do you like martial arts? ชอบทักษะการต่อสู้หรือเปล่า หนังต่อสู้ What other kind of movie do you like? ชอบหนังมาไหนแบบอื่นอีกไหม Who is your favorite movie star? ใครเป็นดาราหนังที่คุณชื่นชอบ What good movie is showing in your town? หนังอะไรที่กำลังฉายอยู่ในปัจจุบัน Who is in it? มีใครแสดงมั่ง What is it about? เกี่ยวกับเรื่องอะไร ข้อ ห้า Do they make movie in your country? Where? เขาสร้างหนังกันที่ไหนในประเทศเรา What kind of movie are popular in your country? หนังชนิดไหน ที่ได้รับความนิยมในประเทศเรา ในเรื่องให้อ่านนะครับ Where do most people watch movie in your country? คนส่วนใหญ่แล้วจะดูหนังกันที่ไหนครับ อาจจะดูที่โรงหนังหรือดูที่บ้านนี่แล้วแต่ใช่ไหมครับ ก็ลองคิดดู Movie everywhere มาดูหนังครับ ทุกทุกทุกที่เลย เรามาดูครับ ลองฟังดูนะครับ แล้วอ่านตาม
eight. Reading.
Movies everywhere. You see a young executive in a public place staring into his laptop, and you think, oh, poor guy, he's working so hard. But, in fact, perhaps he's watching the latest movie on his computer. Movie watching all over the world is changing, and very quickly. Film companies are releasing D V Ds a few months after the movies are in theaters, and people are downloading movies from the internet onto their computers.
The art of filmmaking is also changing. People are making their own movies and putting them up on the web. Every day, millions of video clips go on the air for viewing by millions of people all over the world. Sites like YouTube or Dailymotion are becoming more and more popular. Anyone can make a short video and put it up on the web for free. Many show pet tricks or silly things, such as a pet turtle eating a lettuce leaf or an animal just staring at the camera. Consider the guy dancing in different places around the world. He's dancing with a group of people under the Eiffel Tower in Paris, with children in Timbuktu in Mali, in front of the Sydney Opera House, and at Sugarloaf Mountain in Brazil. Many clips show people who are just sitting in front of the camera and talking about their lives. Some videos show candid shots of people who don't know they are going to be on the web, like an angry man who is complaining to someone who is talking loudly on a cell phone on the bus.
เดี๋ยวนี้การทำหนังมันมีขึ้นได้ทุกที่นะครับ บางทีบางคนก็คิดว่าบางคนถือโน้ตบุ๊กทำหมายความจริงก็อาจจะกำลังดูหนังอยู่ก็ได้นะครับ ในในเรื่องนะครับ เดี๋ยวนี้การทำหนังนะมันมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายแล้วก็เอาขึ้นเว็บใช่ไหมครับ ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วนะครับนะก็มีหลาย ๆ ที่ครับ ทั่วโลกทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องรอดูหนังที่ไหน เราอยากดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็ดูจากเว็บได้นะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ After reading ครับ ใช่ไหมครับ Movie watching trend are changing very slowly การดูหนังมันกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ใช่ไหม ไม่ช้าครับ เปลี่ยนเร็วเลยนะครับ More and more people are download movie คนเยอะเลยกำลังดาวน์โหลดหนังอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ You need to pay to use YouTube or Dailymotion นะครับ คุณต้องจ่ายเงินเพื่อใช้ YouTube หรือ Dailymotion ใช่ไหม YouTube นี่เรารู้จักนะครับ Dailymotion นี่ก็เป็นเหมือน YouTube นะครับ แต่เป็นเว็บไซต์อีกอันหนึ่งนะครับ แบบเดียวกันครับ เสียเงินไหมครับ ไม่เสียครับ People are sharing their personal video clip on the web คนเอาวิดีโอส่วนตัวใส่ไปในเว็บใช่ไหม ใช่ครับในนี้เยอะไปหมดนะครับ Do you ever watch movie or video clip เคยดูไหมครับ อาจจะเคยนะครับ ดู uh, on your computer, what site do you access for that? เราเข้าไปในเว็บอะไร What kind of video clip do you prefer? คุณชอบดูวิดีโอแบบไหนนะครับวัยรุ่นก็ส่วนใหญ่มักจะดูพวกวัยเอ่อพวก พวกหนัง พวกเพลง พวกเสื้อผ้าสวยๆงามๆใช่ไหมครับ แล้วแต่นักเรียนครับ นักเรียนชอบแบบไหนครับ ต่อนะครับ writing ครับ การเขียน describe what's happening in a video clip อธิบายว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวิดีโอคลิปครับ Describe a scene from a movie ลองอธิบายฉากในหนังนะครับ โปรเจกต์ครับ With a few of your classmates กับเพื่อนทั้งสองสามคนนะครับ Produce a short video clip ลองสร้างคลิปสั้นๆ Upload onto the website อัปโหลดขึ้นไปนะครับ Can use your cell phone camera ใช้กล้องมือถือก็ได้นะครับ Or similar device. Describe your video and what is happening in it. ให้บอกด้วยว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นนี่คือโครงงานนะครับ ก็ลองเป็นผู้กำกับดูนั่นเองนะครับ และแสดงดูครับ โอเคนะครับ ภาษาอังกฤษ Mega Goal ม สอง Unit สอง นะครับ Action ก็คือให้ทำหนังครับ ลองดูว่าใน unit นี้เรารู้เรื่อง present continuous นะครับครูคิดว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆทราบด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ดู เราจะได้ฟังเนื้อหาจากหนังสือซึ่งเราเรียนอยู่ใน unit ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมติดตาม unit สาม ต่อไปด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ